สวัสดีครับ ผมนายธนันชัย ทองพูล อายุ 16 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม เครื่องมือที่ใช้สอบ Drum set มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี จังหวะที่ใช้สอบ Begin ครับ จังหวะต่อไปโบเลโรครับ จังหวะต่อไปชาชาชาครับ จังหวะต่อไปกัวลาช่าครับ จังหวะต่อไปซองโก้ครับ จังหวะต่อไปดิสโก้ครับ บทเพลงที่เลือกเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จับป่า ฟังเสียงบรรเลง ขับเพลงประสานจากทิพวิมาน ประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจอ ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันวนกลิ่นรักมนทา โบในยามนี้เพลินนับหาแสงทองนวลทองนภาแสงเพลินไร สำราญ หมู่มวลวิหกบินตกมาแต่รังนอน เป่าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน สาบสานจับใจ
ความสามารถพิเศษ ปฏิบัติเครื่องมือทรัมเป็ต บทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง